สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอายอีกแล้วนะคะ ใน channel ของ Showeyez ค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับอายในหน้าสดที่ไม่สด <laughs> ยังไง เป็นหน้าสดจริงๆนะคะ วันนี้ไม่ได้แต่งเมคอัพเลยนะคะ ก็จะมีเขียนคิ้วบ้างนิดหน่อยนะคะแล้วก็ทาปากนิดนึง แต่ว่าในส่วนของผิวหน้าเนี่ยนะคะ ก็คือจะไม่ได้ทารองพื้นหรือกันแดดใดๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวสิ่งที่ทำให้ผิวอายเนี่ยใสแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือวันนี้นะคะอายจะมารีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหนึ่งตัวนะคะ ที่อายรู้สึกว่าทานแล้วมันเห็นผลจริงๆนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยอายจะไม่รีวิวพวกอาหารเสริมอะไรใดๆในนี้แบบนี้ในช่องเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้อายมารีวิวเพราะว่าอายมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่อายกินอ่ะคือมันเห็นผลจริงเพื่อนๆ แล้วก็อาจจะเหมาะกับใครบางคนที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวนี้กันค่ะ นี่เลยค่ะเป็น GlutaMax นั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่ง GlutaMax เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ เพราะว่าเขามีจำหน่ายที่ 7-11 นั่นเองค่ะ หน้าตาในเซเว่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะใส่ไว้ในกล่องแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น GlutaMax นะคะ เขาก็จะมี แอล กลูตาไทโอน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็สารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมายหลายชนิดเลยนะคะ เขาก็ใส่มาไว้ด้านหลังแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เท่าไหร่ยังไงนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงผลิตภัณฑ์อาหารเสริม GlutaMax กันนะคะ ว่าหลังจากที่อายได้ทานแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวแบบตรงๆเลยนะคะ ว่ากินไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เห็นผลยังไงบ้างนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันก่อนว่าอายทาน GlutaMax เนี่ยนะคะ ได้สองสัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะ ก็คือหลังจากที่ทานมาสองสัปดาห์กว่าๆก็คือเริ่มเห็นผลชัดเจนนะคะ ก็คือสรรพคุณของเขาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวนะคะ ดูกระจ่างใสขึ้น เนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยลื่นขึ้นนะคะ เพื่อนๆแล้วแบบ รอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูจางลง แล้วก็ตัวนี้เขายังช่วยในเรื่องของสิวด้วยนะคะ ใครที่เป็นสิวอักเสบหรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็คือจะช่วยทำให้สิวเนี่ยหายเร็วแล้วก็ลดลงด้วยนะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้อัตราการเกิดสิวเนี่ยลดน้อยลงนะคะทำให้ผิวหน้าเนี่ยเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้หน้ามันลดลงด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็นหน้าสดของอายนะคะ ที่ให้ดูผิวเลยว่ามันจะมีความแบบอมชมพูนิดๆอะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้คือบอกเลยนะว่าเป็นผิวจริงนะคะ ไม่ได้ใช้รองพื้นเลย รู้สึกว่ามันช่วยมากๆก็คืออายเป็นคนที่นอนเช้าแบบ แทบจะทุกวันอะหลายเดือนมากนะคะ คือมันก็จะมีรอยคล้ำใต้ตาสะสมอะไรแบบนี้นะคะ แต่อายเป็นคนที่พยายามหา eye cream มาใช้ มันก็ยังไม่สามารถช่วยลดรอยแบบรอยดำที่ใต้ตาหมีแพนด้าของอายได้นะคะ แต่ว่าตอนที่อายทาน GlutaMax เนี่ย ก็คือรู้สึกว่าทานมาสองสัปดาห์เนี่ย ไอ้ใต้ตาดำๆอ่ะมันลดลงมันจางลงนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็ยังเห็นแบบดำๆอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าไปย้อนดูคลิปที่เป็นหน้าสดก่อนหน้าเนี่ยก็คือมันจะดำกว่านี้อีกนะคะ มันจะคล้ำมากๆ อันนี้ก็คือดูดีขึ้นบอกเลยว่ามันดีจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูซองพวกนี้ก็คือเป็นซองที่อายทานเองนะคะ ก็คือทานห้าซองแล้วตอนนี้ถึงซองที่ห้านะคะ วิธีการทานนะคะก็คือทานวันละหนึ่งหรือสองแคปซูลนะคะ เอาที่เราสะดวกเลยเนาะ ถ้าอยากแบบ boost ผิวเร็วๆก็ทานวันละสองแคปซูลก็ได้นะคะ ก่อนนอนนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่โดดเด่นไปกว่านั้นนะคะ ก็คือ GlutaMax ตัวนี้นะคะ เขามียอดขายอันดับหนึ่ง ใน 7-11 ค่ะ เป็น Best Selling Gluta นั่นเองนะคะ ซึ่งกลูต้าตัวนี้ก็คือเป็นยอดขายอันดับหนึ่ง เจ็ดปีซ้อนค่ะเพื่อนๆอ่าหลายๆคนอาจจะทานอยู่แล้วนะคะ ก็คือสำหรับอาจจะบอกสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทานนะคะว่า เออไปทานนะคะ มันแบบมันดีจริงๆตัวนี้นะคะ คือแนะนำมากๆ ที่สำคัญเลยนะคะ คือ GlutaMax เนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นว่าผู้หญิงต้องทานอย่างเดียวนะคะ ผู้ชายก็สามารถทานได้เหมือนกันค่ะยายจะให้ดูหน้าตาแคปซูลของ GlutaMax นะคะ เขาก็จะเป็นแคปซูลแบบนี้ เป็นเม็ดแบบสีชมพูแบบนี้นะคะ เวลาทานก็คือไม่ต้องไม่ต้องปอกไม่ต้องเรียกว่าอะไรวะไม่ต้องแกะแคปซูลออกนะคะ แต่ว่าให้ทานแบบนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆเนาะ สำหรับ GlutaMax ตัวนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยผ่านการรับรองจากอย.นะคะ แล้วก็ตัวนี้ผลิตโดยโรงงาน จี เอ็ม พี นะคะ ก็คือเขาเขียนไว้อยู่หลังซองแบบนี้นะคะ ก็ผ่านมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะ ไม่เห็นผลหรือว่าเป็นอันตรายอะไรนะคะสำหรับ GlutaMax นะคะ เขาก็จะมีจำหน่าย สาม แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะก็คือเป็นแบบซองที่วางอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ ซองแบบนี้นะคะ เป็นซองเล็กจะมี เจ็ด แคปซูลนะคะ ก็มีจำหน่ายที่ 7-11 นะคะ ราคาซองละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็เป็นกล่องแบบนี้นะคะ กล่องแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ซองนะคะ รวมทั้งหมดก็มี ยี่สิบเอ็ด แคปซูลนะคะ ตัวนี้ราคา สองร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ มีจำหน่ายที่ Watsons ทุกสาขาค่ะ มาถึงแบบสุดท้ายนะคะ เป็นแบบซองใหญ่แบบนี้ค่ะ จุใจไปเลยนะคะ ซื้อที่หนึ่งกินได้นานมากนะคะ อันนี้ก็จะมี สามสิบ แคปซูลนะคะ ราคา สาม มร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ มีจำหน่ายที่ Boots ทั่วประเทศเลยค่ะ ลองไปดูกันนะคะ ใครสะดวกที่จะซื้อไซส์ไหนแบบไหนนะคะ ก็ลองไปหาดูกันได้ตามความต้องการแล้วก็ความสะดวกเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอายก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เพื่อนๆที่อยากมีผิวขาวใสเหมือนอายนะคะ อย่าลืมหา GlutaMax มาทานนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ